สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ เอา เราก็มาถึงบ้านนาล้อมแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าคุณพ่อขึ้นไม้ฝารอเรา ได้กี่แผ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ลุ้นลุ้นคุณพ่อทำถึงไหนเอ้า วันนี้โมจิอยู่บ้านนี่หว่า ไม่ได้ไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง
อ่ะยังยัง เดี๋ยวจอดรถดีๆก่อนค่อยสวัสดี เอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะสวย
โอ้เล่นทรายอยู่กับเพื่อน
ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้พญายเหลืองมาซอยมานี่ โอ้ทีมงานเยอะวันนี้ นอนเว้นก็ได้ผมนี่มดมือแหละ
โดนดำเลยสวิตช์เลย
เอ อ เออคุณพ่อขึ้นไว้รอแล้วท่านใกล้สำเร็จแล้ว เออ อ่ะไก่ เตรียมแล้วบ่นี่ เตรียมการแล้วบ่นี่ อ่าโธ่ เตรียมการขึ้นบ้านใหม่ โมจิไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอครับวันนี้ ทำไมอ่ะ ฮะ
บ่อยากไป
คือบุอยากไป ทำไมอ่ะ
เกียจ เกียจไป
ขี้เกียจไป โอ้ย
หาร้อยได้เนี่ย
ไม่ได้ไปโรงเรียนขี้เกียจไปวันนี้ วันนี้วันศุกร์โอ้จะหยุดยาวสามวันเลยขึ้นบ้านใหม่ อืมอย่าขี้เกียจบ่อยนะ อ่ะตอนนี้คุณพ่อ
ซื้อไก่มาใส่อันนี้
ซึก
ยังไม่มีไก่ขายบ่
เรามีหมดแล้วบ้านบ้านเรานะ เพอเพอเฮ็ด
บาทนี่
เพอเพอเฮ็ดเราก็ปลูกเอง
โตจะบาท
ไปหนึ่ง ลอยหนึ่งขึ้นเอาให้พร้อมรถพร้อมรถคนพร้อม
โลละร้อย
<laughs> กันเอง เออ หยุด
นี่ลายบอกไก่อยู่เพื่อนเจ้า
ฮะ
ฮะ
ตัวเดียวละ
ตัวเดียวนั่นละตัวละร้อยนะ ตัวอื่นก็สองร้อย <laughs>
ไอ้พูดเข้าดี
เอาดีเนาะ
นี่ตัวเดียวไก่เพื่อนเพื่อน
ไอ้เขาเที่ยวนะมันเป็นเวลา
ไก่ตัวบางใหญ่คิดพิธี
ไอ้พอหน้ามีอะไรก็เป็นขาย
หายากหายากครับ
ใจดี ไอ้ที่หายากว่า
ไก่ตาบอดบ่เนี่ย
คือพวก คือพวก
พากันสไลด์คุกเอาซะ
ตำรวจรถคนความรถความ จะมาพูดกี่ว่า
<laughs>
กระดาษเจ้า
กระดาษก็จะเล่นคุณหรืออย่างวะ
เรียกไก่เรียกไก่ตัวเดียว
นี่ไก่ตัวเดียวเอามาเฮ็ดพิธีแล้วบ่นี่
เออพอดีอ่ะพอดี
<laughs>
พอดีทีนะ
เออ เอาก็มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่ตู้เย็นอะไรเด้อ เรียกวันมันหลาย
ลุงไปให้เยลักเรา
เออเอาลงไปโลด บ่เป็นหยัง
อ่า
เอาลงไปเลย
วันนี้โมจิมีเพื่อนเล่นนะ
สไลเดอร์ไป สไลเดอร์ไป
กินหรือยังข้าวนะ วันนี้จะอยู่ขึ้นบ้านใหม่เหรอ จะนอนบ้านใหม่เหรอวันนี้นะ เออ นอนบ้านใหม่ อันนั้นล่ะทำไมไม่ไปเรียนน่ะนะ เป็นไข้โอ้เป็นไข้แต่เมื่อวานเนี่ยไม่ไม่หายเลยเนาะ มันเป็นไข้ดูทรงไม่เหมือนนะ <laughs> เออ นี่ทีมงานเรา ขึ้นไม่ฟ้า อืม
เลี้ยงนะเขาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงคอยนะ
เออเขาท่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็จะขึ้นถึงเทิงก็สิแผ่นเต็มบัดนี้ ถึงแผ่นเต็ม อืมขึ้นแผ่นเต็ม เออ ทีมงานเรา เอาเอาของลงจากรถจักหน่อยกัน ยก ลงจากรถก่อนทุกท่าน ขี่รถไฟฟ้ามาถึงก็เลยเอาสลิงมา เปลี่ยนแบตใหม่ มี มีชาวบ้านบอกว่าอันหาพาคิริ้วมัดปิดบ่ <laughs> ตั้งตั้งแต่ทำบ้านให้คนมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครบ้านหลังไหนเอาผ้าคีริ้วมาปิดหน้าต่างอยู่
นายโมจิเพิ่นเลือกเองเพิ่นได้ทำมาได้ งามบ่งามบ่จักได้
ประมาณนี้โมจิเป็นคนเลือก
งามบ่งามบ่จักกันให้
บ้านบ้านหลังนี้พิเศษนะท่าน ประ
นักได้ไม่
ประตูประตูไม้แท้ แท้ทุกบานเลย ไม่มีไม้อัดเลยมีแต่ไม้แท้หมดเลย เออมันจะได้ล่ะนะคือบ่ประสานกัน คืออีผู้หนึ่งสิดึงไปทางพี่อีผู้หนึ่งดึงไปทางพุ่น <laughs> อันอันว่าง ว่างไว้แถวนั้นแหละคุณพ่อ เออ
หมด
ว้ายจังหมดจังยังเลยเนาะ
หมดเก่าไหม
ไม้แท้หนักขนาด
ดีได้หนีมือกันได้
อืม
ไม่ยังระยะหนีมือพี่ยายบุตรนี่นะ
มือจาก จากใส่บ่ได้หนักกว่าเก่าได้เนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่งดอกมีอะไร
ตัดทิ่มเลย
โอ้ย จะได้คนนึงก็ดึงไปเนาะ
<laughs> รอบนี้หมอตัดออกแล้วเด้อบัดนี้บ่ต้องมีสักแขนเลยดิ <laughs> อ่ะ
มันไม่ รู้บ่
บ่จักคือกันจักไม่ยัง
ผมไม่จัก
ไม่จัก
ซื้อมาให้ก็จักเอ๊ะไม่ยัง
เออ
ไม่จักคนเด้อ
ไม้พยุงไม้หยังก็บ่จักแหละ คือไม้พยุงนี่คือสิบาทละเป็นแสนพุ่นแล้วเนาะ เออ จักไม้หยังฮู้แต่ว่ามันหนักๆ เออไม้แท้หมดเลยบ้านหลังนี้พิเศษ บ้านหลังอื่นนี่ประตูหลังจะเป็นอลูซิ่งนะท่าน หลังนี้นี่แท้เลย ของดีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าโอเค เอาเครื่องมือเราลง ทีมงาน เออ วันนี้สีส้มกบมากิน อืมเอาวันถุงนั้นเอาไว้ นี่นี่ถุงนี้
ที่
เออถุงนี้ติดรถซื้อๆไปใช้เขาก็ต้องมีเครื่องมือติดรถนะรถเสียมันสิเสียกลางทางตลอด เออ อ่ะสวยงาม เล็กนิดเดียวก็ปิดสำเร็จแล้วพี่น้องก็ติดประตูแบบนี้ เออ โอเค เรียบร้อย พักจังน้อยก่อน